สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลในส่วนของประกันสังคมครับชงลดส่งเงินสมทบเหลือ 2.5% ครับเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม 64 เพื่อช่วยค่าใช้จ่ายนะครับนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับมาดูรายละเอียดกันนะบอร์ดประกันสังคมครับเสนอปรับลดเงินสมทบนายจ้างถึงลูกจ้างครับเหลือฝ่ายละ 2.5% จากเดิมส่งฝ่ายละ 5% ครับเป็นระยะเวลา 3 เดือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงของโควิด -19 ระลอกที่ 3 นี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นระลอกใหม่นะครับที่เกิดซ้ำนะครับทำให้ภาคธุรกิจและประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบซึ่งสำนักงานประกันสังคมครับก็มีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนบ้างโดยลดเงินสมทบทั้งนายจ้างและลูกจ้างซึ่งครั้งสุดท้ายที่ลดก็คือเดือนมกราคม 64 ให้เหลือเพียงร้อยละ 3 เท่านั้นนะครับปัจจุบันนโยบายนี้หมดอายุแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลกันนะครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 64 สำนักงานข่าวกรมประชาสัมพันธ์รายงานว่า ในการประชุมกรรมการสำนักงานประกันสังคมครับมีการเสนอปรับลดเงินสมทบนายจ้างและลูกจ้างเหลือฝ่ายละ 2.5% จากเดิมส่งฝ่ายละ 5% นะครับเป็นระยะเวลา 3 เดือนนั่นคือเริ่มเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม 64 นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงของโควิด -19 ระลอก 3 นี้อย่างที่หลายท่านรับทราบนะครับว่าระลอกใหม่นี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าระบาดหนักมียอดผู้ติดเชื้อหลักพันนะครับต่อวันเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเป็นช่วงที่หนักที่สุดนะเท่าที่เคยเจอมานะครับเมื่อทำการประชุมบอร์ดนะครับแล้วก็มีการอนุมัติแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนถัดไปก็จะนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับถ้าหากรัฐมนตรีพิจารณาให้ผ่านก็จะบังคับใช้ต่อไปนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มนะครับจริงๆก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะครับเนื่องจากนะครับในกลุ่มผู้ประกันสังคมเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอยู่แล้วนะครับในส่วนของอัตราการลดนะการจ่ายภาคเงินสมทบน่าจะลดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับวันอังคารที่จะถึงนี้ก็จะมีการประชุมครม.เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคณะทีมงานก็จะนำเสนอในวาระของการประชุมนี้ต่อไปวันอังคารก็จะมาดูกันแล้วก็สรุปกันอีกครั้งว่าจะผ่านทางด้านของคณะรัฐมนตรีหรือไม่นะครับผมวันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบในส่วนภาคประกันสังคมนะครับที่จะต้องมีมาตรการเยียวยาช่วยเหลือนะครับอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณข้อมูลครับจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับที่มีการแบ่งปันและอัปเดตข้อมูลกันเดี๋ยวยังไงวันอังคารหน้ามีข้อสรุปก็จะมาอัปเดตให้กับกลุ่มผู้ที่มีประกันสังคมนะได้รับทราบว่ามาตรการดังกล่าวนี้นะครับจะมีการเริ่มใช้เมื่อไรอย่างไร นะครับก็จะได้รับทราบข้อมูลกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่นะครับนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ